สวัสดีค่ะ Bambi Garden นะคะ วันนี้เราจะพามาชมพวกหมอนหลุม หรือหมอนที่ให้น้องนอนสำหรับแรกเกิดได้เลยนะคะ แล้วพวกหมอนข้างผ้าห่มเนาะเรามาดูตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นหมอนของเคว่ามาม่านะคะ เป็น memory foam นะคะ ใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดค่ะ ตัวถัดมานะคะ ตัวนี้ก็ใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะทรงใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ถึงประมาณ1ขวบค่ะ ตัวนี้เป็นเบาะรองนอนนะคะ แล้วก็ด้านในมี support ให้เนาะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้เป็นหมอนหลุมของ Baby Move นะคะ นอนได้ตั้งแต่แรกเกิดเลย ช่วงหลุมเขาจะใหญ่มาก support หัวน้องได้ดีมากนะคะ ตัวนี้ ด้านล่างจะมีตัวกันลื่นให้นะคะ ตัวถัดมาค่ะหมอนหลุมของ Baby Move เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเหมือนกันนะคะ สวยงามมากเลย ตัวนี้มี3สีนะคะ สีเทา สีฟ้า สีชมพูนะคะ ถัดมาตัวนี้จะเป็นผ้าห่มโกลนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่น้องแพ้ง่ายหรือว่าคุณพ่อคุณแม่แพ้ง่ายอ่ะใช้ได้นะคะ ตัวนี้ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้เด็กก็ใช้ได้นะคะ เป็นเนื้อผ้า bamboo นะคะออร์แกนิก 100% ไม่เก็บฝุ่นค่ะ ถัดมาจะเป็นชุดเครื่องนอนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนสนใจอยากได้เป็นชุดเซตลายเดียวกันนะคะ add ไลน์สั่งกับเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอนหลุมหมอนข้าง หรือว่า bumper กันกระแทกนะคะ สั่งเป็นเซตรวมได้นะคะ หรือว่าอยากได้เป็นลายไหนคอลเลคชันไหน เข้าไปดูใน Line แอดหรือว่า IG ได้นะคะ หรือว่าเว็บไซต์ของเราได้เลย Bambi Garden ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนสนใจดูของจริงนะคะ มาหน้าร้านได้นะคะทั้งไอคอนสยามและเมกาบางนา2สาขาค่ะ สวัสดีค่ะ